บ๊ายบาย <laughs> ก็นี่ฮะเกสต์เฮาส์ที่ผมอยู่ที่เมือง Kazbegi เป็นเวลา หก คืนนะฮะ เป็นเกสต์เฮาส์ที่อยู่ไกลที่สุดแล้ว แล้วก็เงียบสงบฮะ ดูวิวรอบๆบ้านเขานะ โคตรดีอะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดขึ้นรถกับทบิลิซีนะครับผม แต่ว่าผมจะขึ้นไปที่ gudauri นะฮะ ค่ารถก็จะเท่ากันครับ สิบห้า ลาลี Are you go back to อ่า วันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในรถนะฮะ เมื่อกี้เจอกับคนอียิปต์นะครับผม เขาก็เป็น backpacker เหมือนกัน ก็พูดกันว่าเขาไป paragliding มาละ ค่าครองชีพที่นั่นค่อนข้างจะแพงมากๆเลยนะฮะ พวกร้านอาหาร พวกมินิมาร์ทเนี่ยก็คือชาร์จเพิ่มไป สาม เท่าอะฮะ ซึ่งผมก็ทราบข้อมูลนั้นละ ก็เลยแพ็คของห่อขนมอะไรจากที่นี่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม นั่นแหละฮะ เป็นวิธีหนึ่งที่ประหยัดเงิน Excuse me, can you can you stop? Yeah. Uh, I have bag. Uh, Back, back, back. อะไรวะ โอเค ใครมีกระเป๋าไว้ด้านหลังรถ เวลาลงรถก็บอกคนขับด้วยนะฮะ คือก่อนลงผมบอกเขาแล้วนะว่ามีกระเป๋า อีหยังวะ มาถึงก็หิมะตกเลยฮะ เห็นขาวๆในกล้องนี่คือไม่ใช่แสงเยอะอะไรนะฮะ แต่เป็นเพราะว่าทั้งเมืองเนี้ยเต็มไปด้วยหิมะเพื่อนๆ นี่ฮะดูข้างหน้าผม เป็นลานสกีนะฮะ ขาวโพลนไปหมดเลย ต้องใส่แว่นจริงๆครับผม คือมันขาวโพลนไปหมดแล้วมันแสบตา เฮ้ยมันน่าเล่นมากเลยอะ ผมจะขึ้นได้ไหมเนี่ย มีเป้ใบใหญ่ด้วย ลื่นมากเลยฮะหิมะ ถนนดีๆ มีให้เดินไม่เดินนะฮะ Oh my gosh ตาผ้ามัวไปหมดแล้วตอนเนี้ย Paragliding Hostel ไหนวะ ตอนนี้เรามายืนงงอยู่กลางอะไรไม่รู้เนี่ย เฮ้ย นี่ครับปัญหาที่เจอเวลามา backpack ที่จอร์เจียนะฮะ คือจะหา hostel หาเกสต์เฮาส์ยากมาก Hello. Hi. Can you help me? Where Where is par paragliding hostel? Paragliding hostel. I'm looking for it. Don't know.
Рядом. Она рядом.
คือตอนนี้ผมโทรหา hostel แล้วให้คุณลุงเขาช่วยพูดนะฮะ
Хорошо, да.
โอเค Thank you.
Okay, let's go inside. Look, here we change shoes for the slippers.
Yes.
Any slippers you can take, which one you can see.
And tomorrow I'm gonna do paragliding here. That's why. Yeah, but
Okay, we are actually paragliding company.
ah, really?
Yes, and for our guests we have ten percent discount. So if you wish, you can go with us.
How how much? How much is that?
Uh, paragliding is three hundred lari. Uh, for our guests it's two hundred seventy.
Is it possible if I pay by card because I don't have cash?
Unfortunately, but, uh, there is A T M here.
Uh, if I pay if I pay by cash, uh, can you discount more? Because need to pay tax a lot. That's why.
I will discuss.
Two hundred fifty.
I will discuss with.
ว้าห้องคืนละห้าร้อยกว่าบาทครับผม นี่เปิดประตูออกไปก็จะเจอวิวอย่างนี้เลยฮะ ว้าวเนี่ยพอเปิดประตูออกมาก็จะเจอวิวหิมะอย่างนี้เลยครับเพื่อนๆ Oh my god <laughs> เดี๋ยวลองเดินรอบๆก่อนครับผมแล้วไปหาอะไรดื่มกันครับผม มาลองเช็คราคาเขาบอกว่าแพงสามเท่านะฮะ คือนักท่องเที่ยวมาอยู่นี่หมดนะฮะ คนเยอะมาก ตรงนี้มีขายไวน์ขายทีฮะ เป็นร้านน่ารักมากเลยอะบริเวณนี้ก็หลังจากที่เล่นสกีเสร็จนะฮะ หรือว่าใครไม่ได้เล่นสกีก็มานั่งทานอาหาร ดื่มชาดื่มอะไรครับผม ช่วงเวลาที่คนเขามาเล่นสกีกันนะ ก็คือประมาณเดือนตั้งแต่เดือนธันวาจนถึงเดือนเมษายนนะฮะ หลังจากนั้นหิมะก็เริ่มละลายแล้วฮะ อ๋อ บริเวณนี้จะเป็นกระเช้าครับผม เป็นแบบตู้ปิดอ่ะ ผมว่ามันน่าจะขึ้นไปบนยอดครับผม แต่ว่าถ้าขึ้นไปตอนนี้ก็ไม่เห็นวิวอ่ะ Hi, can I have some tea, please? A cup of tea.
Yes, one minute.
ร้านน่ารักมากเลยฮะตะมุตะมิมาก แล้วมีหิมะตกมาด้วยโคตรดีอ่ะ How much is it?
Four lari.
And green wine, how much? Green wine.
Ah, ten.
Ten lari by glass. Cancel tea. Green wine, please.
Green wine.
Yes. Can I pay by card, right?
Okay. Yes, of course.
What is green wine? Is it hot wine or
Hot wine,
yeah, also have alcohol here?
but not very much.
Not strong.
Not strong, yes.
Ah.
Do you want lemon too?
Yes.
Uh, here is orange and lemon. Do you want?
Yeah, please.
Okay.
Thank you.
Have a nice day.
นี่ฮะ green wine นะครับ เห็นชื่อมันแปลกๆนะ มันเป็นไวน์ร้อนนะครับผม ข้างในเขาก็จะใส่เป็น orange แล้วก็เลมอนนะฮะ เป็นไวน์แต่มาดูว่ารสชาติมันจะเป็นไง อืม ส่วนตัวผมว่าผมชอบกว่า red wine white wine นะ มันเป็นไวน์ร้อนนะฮะ แล้วเขาใส่ผลไม้ไปด้วยมันอร่อยมาก อืม แล้วก็แอลกอฮอล์เนี่ยไม่ strong มากนะฮะ อร่อย เออว่ะ green wine อร่อยว่ะ หิมะยังไม่หยุดตกเลยฮะ เดี๋ยวมานั่งตรงนี้เล่นดีกว่าฮะ ชิลมาก คืออากาศอย่างเงี้ยก็มีคน paragliding นะฮะ นู่น อ๋อ นี่ฮะ เขา paragliding จากข้างบนนู้นนะ แต่มันมองไม่เห็นวิวอะไรเลยอะถ้า paragliding ตอนเนี้ย ขอให้พรุ่งนี้มีแดดแล้วกันฮะ เราจะได้เห็นวิวสวยๆนะ Oh my gosh วู้นี่แหละฮะ ที่ผมจะทำพรุ่งนี้ ว้าว ตอนแรกคิดว่าที่เนี่ยเขาจะแบบห่วงสภาพอากาศเหมือนที่เฟทิเยประเทศตุรกีนะฮะ แต่ว่าไม่ใช่เลยถึงหิมะจะตกฟ้าจะปิดก็สามารถ paragliding ได้ฮะ เดี๋ยวรอติดตามดูพรุ่งนี้นะครับผมว่า paragliding ของผมจะเป็นยังไง ตอนนี้เข้ามาข้างในห้องแล้วฮะ เดี๋ยวหิวมากเลยอ่ะ นี่จะเป็นเสบียงที่ห่อมาจาก Kazbegi นะฮะ ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ต เพราะที่เนี่ยราคาแพงนะครับผม ต้องเตรียมมานะ โยเกิร์ต มีส้มแล้วก็มีไข่ต้มมาด้วย อันนี้จะเป็นซอส ซอสพริกศรีราชานะครับผมที่มีขายอยู่ในคาลูฟที่ทบิลิซีนะฮะ ก็รสชาติไทยเลยนะครับผม มีความเผ็ดมากๆด้วย อ่า นี่คืออาหารเย็นของผมวันนี้นะฮะ ซอสนี้ก็ช่วยให้รอดตายได้อุ้ย เนี่ยฮะ เวลามา backpack นานๆนะฮะ เราก็ต้องประหยัดให้ได้มากที่สุดนะเพื่อนๆ ถ้าอยากเที่ยวนานๆ มีงบน้อยๆ ก็กินอยู่ง่ายๆ ประหยัดฮะ How was your day?
It was nice.
<laughs> How long have you been staying here?
This is my third day.
Oh, third third day. I'm Sunny.
Hello, I'm Alex.
Alex.
Nice to meet you.
Yeah, nice to meet you too. I'm from Thailand. Where you from?
Oh, very nice. I'm from Hungary.
Hungary.
Yeah.
Wow.
How many days did you came here?
Oh, this is my first day.
And
I just moved from Kazbegi. ตอนนี้ได้เพื่อนใหม่ที่ห้องนะครับผม ก็คือมาจากหลากหลายประเทศมาก This one is America from Bali
Latin, Latin America,
Latin Latin America.
Bolivia.
Yeah, nice to meet you.
Nice to meet you.
And แล้วก็สองคนนี้นะฮะ จาก ยู เอส เอ แล้วก็อินเดียฮะ ตอนนี้เราเดินมา hang out ที่ร้านอาหารอินเดียฮะ
Uh, well, uh, for me, it's like
เดี๋ยวมาดูเมนูอาหาร ฮะ
So good. <laughs>
อ๋อไม่ได้แพง
you can't come to an Indian restaurant and be like, I like little bit.
มากนะเนี่ย
This is dessert, right?
Mallu style नहीं होगी ना?
It's good, right? It's good, right?
Like this one I have before. I don't have this one.
It's just one of the versions.
นี้จะเป็นบรรยากาศค่ำคืนนะครับผมที่ gudauri คนอยู่ในร้านอาหารหมดฮะ Night Life ที่นี่ก็คึกคืนมากๆครับ กลางคืนคนที่เล่นสกีนี่แหละฮะมาชุมนุมกันบาร์เยอะมากแล้วคนเต็มเกือบทุกร้านเลยฮะ อย่างเนี้ยร้านเนี้ยน่าจะดังมากเลยฮะ คนแน่นเลยอ่ะ มีดนตรีด้วย The music very nice. <laughs> เดี๋ยวเรากำลังจะลองเข้าไป
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ nightlife ที่เมือง gudauri ตอนกลางคืนนะฮะคนมารวมกันที่ร้านผับบาร์เยอะมาก